วันนี้เราจะทำทำน้ำมะตูมว่าจะอร่อยเหมือนที่ร้านเขาทำไหม แล้วเราก็ได้น้ำกระเจี๊ยบกับเก๊กฮวย เพื่อให้เพื่อนเพื่อนลองทำดูว่าจะเหมือนไหม เราไปซื้อของกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดแล้วนะคะ แดดร้อนมากเลยอะเฮ้ยรถมา เราก็จะไปซื้อ เอ่อ มะตูมแห้ง แล้วก็
กระเจี๊ยบแห้ง
แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็จะไปทำที่บ้านออม เอ้ยต้องซื้อของไปให้ออมด้วย ซื้อเก๊กฮวยด้วยนะคะ
ไปซื้อที่นู่น
อ๋อเหรอ โอเค
อืม
ไปเลยค่ะ
นี่นะคะได้ของเกือบครบแล้ว
เฮ้ยวางหน้า
อ๋อเหรอ
นี่ได้ของมาครบแล้วเกือบครบเกือบครบ เราไปดูมะตูมมาค่ะ นี่ถุงละยี่สิบบาท และส่วนนี้ก็ยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ ดูค่ะ ปริมาณต่างกัน คุณภาพต่างกัน ดังนั้นนะคะ เวลาจะซื้อของควรดูทุกร้านก่อนซื้อนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไปฟรีๆนะคะ ต่อไปนะคะจะไปซื้อเก๊กฮวยต่อ เพราะว่าที่นี่หาแล้วไม่มีค่ะ มีแต่น้ำตาล เก๊กฮวยก็ไม่มี <laughs> เฮ้ยพูดซ้ำทำไมอ่ะ มีแต่น้ำตาล กระเจี๊ยบ แล้วก็มะตูมนะคะ ไปซื้อของกันเลยค่ะ
กันเลย
ซื้อเก๊กฮวยกันแล้วนะคะ อ่ะ ซื้อเก๊กฮวยเถอะ ตอนนี้เราก็ซื้อดอกอัญชันมาแล้วนะคะ
ดอกกระ
เอ้ย ดอกเก๊กฮวย แหมชอบเล่นมุกนะเราเนี่ย
<laughs> มึงหรือเปล่าได้ของครบแล้วนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลย
แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ป้าเขาบอกว่า บางร้านจะใส่เป็นสีผสมอาหารเพื่อให้สีของเก๊กฮวย
ดูเข้มขึ้น
แต่เขาบอกว่าให้เราใช้เม็ด
เม็ดของเก๊กฮวย
ทุบลงไปใส่ไปเลย จะมีสีของสีเหลือง เราจะไม่ใส่สีผสมอาหารนะคะ ส่วนส่วนประกอบวัตถุดิบในการทำน้ำมะตูมในครั้งนี้นะคะ จะมีมะตูม แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ใส่แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ชอบหวานเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องต้มน้ำเปล่าให้เดือดก่อนนะคะ ตั้งหม้อเลย แล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็รอจนมันเดือดนะคะ ระหว่างรอเราก็จะเอาน้ำมะตูม เอ้ย เอามะตูมนะ ไปล้างนะคะ นี่นะคะ จะมาล้างมะตูมกัน แล้วแล้วนี่ก็ให้มันตัด เออ
ทำไมไอโฟนไม่มีสต็อปวะ ไม่ได้
นี่นะคะ เราล้างมะตูมเสร็จแล้ว หลังจากล้างเสร็จแล้วเราต้องเอาไปตากแดดให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะไปต้มได้ เราจะไปใส่จานตากแดดเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำของเราเดือดแล้ว เห็นไหม หลังจากนั้นเราจะใส่มะตูมลงไปในหม้อทั้งหมดเลยนะคะ ปิดฝาหม้อ แล้วก็ต้มไว้เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำมะตูมของเรากันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ น้ำมะตูมของเรามีสีเข้มแล้ว แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ทีนี้ก็ให้เราทำการตักเนื้อมะตูมออกเลยนะคะ จากนั้นเราเทน้ำมะตูม ลงไปในผ้าขาวบางนะคะ เพื่อแยกเมล็ดที่ ยังอยู่ในน้ำนะ อืม พอแล้ว แล้วก็ นี่ ลองชิมดูดิ อร่อยไหม
อร่อยดีอ่ะ
เป็นอันว่าน้ำมะตูมของเราเลิศนะคะ